เมื่อวาน วางกับสี่สอง สี่สองก็วา
อ๋อ
เดี๋ยวเปิดคลิปกันเลย
อัดวิดีโอไว้ละเอาแนะนำตัวสวัสดีครับจานกล้อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับนะนะวันนี้เราจะมาตกปลาทะเลครับกับทีมงานสายตก
ตกขุดแห้ว
สายตกอะไรครับตามนี้นะครับตามชื่ออะไรครับ
ตามเชื่อครับตามเชื่อ
อ่าอันนี้เราไม่รู้นะครับว่าเราจะได้ปลาอะไรบ้างเดี๋ยวไปติดตามกันอีกทีนะครับผม
ดูครับเปิดคลิปมายังยังลนๆหน่อยนิดนึงนะ
ก็บรรยากาศตอนนี้ก็โอเคครับอยู่ตอนนี้อยู่ที่ที่ที่
ที่ไหนที่ไหนวะ
บางสะพานครับ แต่ไม่บอกครับบางสะพานตรงไหนผมไม่รู้จัก นะครับไปติดตามกันต่อไปครับผม หลบสิ
ยังไม่เห็นหน้าคนถ่ายเลย
เออ จะค่อยหันกล้องไง
แผนกล้องแคมป์หัวคนกว้างสามร้อยหกสิบองศา
ชาร์จแบตได้นะพี่
สาย ยู เอส บี ไม่ได้เอามาเลย
มีที่ชาร์จอะไรเนี่ยมีสงสัยก็มีที่ชาร์จเนี่ย
power bank ก็มี
เตรียมอุปกรณ์อยู่ครับ
แต่ power bank พวกผมมีอยู่ เตรียมพร้อมอยู่
ห้าสิบ
ออกมาเหอะ
กูเกลียดมากเลยคำว่ามาเหอะ
<laughs>
สตาร์ทเรือแล้วครับ ทำไมไม่ใช้ไดเกียว
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
ใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย แล้ว
โอ้ยปลาไซส์สิบโลเนี่ย แต่กัวยี่สิบโล เออ
ปลาอะไรเนี่ยอายเขาเนี่ยปลาแกงอ่ะ โอ้ยเก่าครับเก่าครับ
เฮ้ย
เอารอลุ้นดู
โอ้ยเก่าครับเก่าครับ
เก๋า
ใส่เครื่องครับใส่เครื่องครับโอ้ยนี่กอคู่ครับดอคู่ครับโอ้
โอ้
ย
ย
โอ้ย
ยาวเป็นศอกเลย
ฮอกวอตส์เลยนะเนี่ย double door
แหม่ตอน
ดอแล้วมันดอ
ตอนได้เก่าได้กระพงแดงไม่ถ่ายมาถ่ายตอนได้เล็กก่อนเฮ้ย
เออ
ก็ต้องอย่างนั้นแหละ
ต้องเรียกต้องเรียกชื่อใหม่แล้ว
ย้ายย้ายย้ายสั่งย้ายเลย
ต้องเรียกใหม่แล้วเนี่ย
เก็บเป็ดเก็บเป็ด
ปลาปลาฮอกวอตส์อะ สองตัว double door
โอ้ฝั่งนู้นเอาแล้วฝั่งนู้นยึกแล้วฝั่งนู้นยึกแล้ว
ฝั่งนู้นเอาบ้างนะ
โอ้ยดอเหรอ ฝูงดอถล่ม
โลโลกว่ามั้ง
อยู่มันครึ่งโล
ใช่อ่ะ
ตอนตอนขึ้นมาแล้วใหญ่เวลาไปอยู่ในถังแม่งตัวน้อยเดียว
อ๋อ มันบวม
ปลาดูใหญ่ที่ไหน
มันพองมันพองลม
ปลาไหลปลาไหลไหลกอเอา
มาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับ
ไหลกอไหลกอ
ลุ้นช่วยอยู่ลุ้นช่วยอยู่
กองกองแข้งนะไม่ใช่กองเชียร์
ไม่อยากจะปล่อยเหยื่อลงน้ำเลย
อ้าวครับเก๋าครับ
เอาเก่าเก่าเก่า
เฮ้ยเก๋อดอกดอก
สวยด้วยลาย
ไม่บอกให้ถ่ายมันได้ช็อตดีๆแล้วเนี่ย
ไหน ใหญ่ขนาดไหนมาดูดิ ไหน
คันหัก
ไหน
พี่ตู้
ไหน
งั้นไม่ขึ้นอ่ะ
ยังไม่เห็นตัวปลาเลยไหน
ไปข้างปลาปะ
เต่าเว้ย
ตัว
เชี่ย
เอาเอาเอา
ของผมก็น่าจะใหญ่สองคนเนี่ย
แล้วอยู่ไหมอะ
ไปพัน
ปลาไม่อยู่แล้วแต่พัน
ทำไมติดทั้งคู่เลย
ขึ้นอยู่มันไม่มันไม่ยอมขึ้นมา
ติดไม่ไป
ไม่ต้องเปิดแล้วอัดเลยไม่ต้องเปิดเลย
เด้อ
เออบอกแล้วว่าอัด
อัดขึ้นอย่างเดียวเลย
ผมอัดแล้วมันวิ่งมันวิ่ง อัดอัดเลย เฮ้ยขึ้นอยู่
มันลอยแล้วเนี่ยมันลอยตามย้อนแล้วมันลอยย้อนแล้วเนี่ย
อยู่ปะวะปลา
นี่ไง นี่ไงเจอแล้วเนี่ยเจอตัวปลาแล้วเนี่ย
เชี่ย
สองตัวตัวไซส์คึกโลอ่ะ มันคึกเลย
เก่าคู่
นี่อ่ะ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
โอ้ยเนี่ย
เออ
ไปคันหัก
เอาถ่ายรูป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  ดูขันด้วยถ่ายรูปด้วยถ่ายรูป
นี่นี่นี่คันขอคันนี้ด้วย ขอคันนี้ด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมตั้งค่าถ่ายวิดีโอไว้อยู่นี่ผมถ่ายวิดีโอไว้อยู่โอเคเออ
คันนี้ด้วย นี่ด้วย อันนี้ด้วย นี่
โอ้ double เก๋ากับ โซโล่เก๋าโซโล่เก๋าโซโล่สองตัวโอเคได้แล้วพี่ได้แล้ว
เหี้ย
ตากล้องว่าไงเนี่ย
ปลายังอยู่แต่ติดนะนี่
คันหัก เป็ดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นั่นมันวิ่งแล้ว
เสียตังค์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกแล้วกู
โอ้โหจะงัดยังไงวะเนี่ย
สองตัวนั่นก็สองตัวน่ะ
ติดเชือกเปล่าวะ
เดี๋ยวมันเข้า
ไม่หลุด ยังไงก็ไม่หลุด
เที่ยนี่หนักกัน พอกันเลยพอกันมากเลย ใหญ่ของกันแล้วมั้งรู้สึกว่าจะมาจะไม่มีประโยชน์นะตัวแล้ว
เริ่มเริ่มเริ่มไม่นี่แล้ว
เริ่มมาไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว
ไปซะไอ้เหี้ย ลีลาจะเอาไปก็ไม่บอกกูไอ้สัตว์เบ็ดเนี่ย
เอาชักงงหรือเปล่าเพิ่มยัง
ชักงงชักงงเริ่มตายแล้ว ขี้ขี้เกียจจ้ะ ชักงงบอกขี้เกียจแล้ว
เฮ้ย
เกินระยะมัน
ทำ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 
ใกล้ๆมันเริ่มเจอแต่ตัวอะไร
เก๋า หินเก๋าตุ๊กแก
ตูดหันหาแดดแล้วเนี่ย ตูดหันหาแดดแล้ว
หันหาตูด